สาวไทยจัดฉาก ฆาตกรสามีแพทย์ฝรั่งเยอรมัน หวังฮุบสมบัติกว่า 10 ล้านบาท เมื่อ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ได้มีสาวไทยคนหนึ่งพร้อมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เข้าไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สาวไทยก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่นะคะว่า เนี่ยไปดูห้องให้หน่อย มันมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้เหม็นๆ ตัวเองน่ะไม่กล้าที่จะเข้าไปดู ก็เลยมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ ก็ได้พบศพฝรั่งชาวประเทศเยอรมันอายุ 65 ปีนะคะ นอนเสียชีวิตไม่มีร่องรอยการต่อสู้ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว 1 เดือน เหตุเกิดที่บ้านพักของผู้ตายนะคะ ตำบลห้วยทราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทางภรรยาของผู้ตายก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่นะคะว่าสามีของตัวเองน่ะมีโรคประจำตัวมาก่อน แล้วก็อาจจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บพยานแล้วก็หลักฐานต่างๆนะคะ พร้อมทั้งส่งศพของชายเยอรมันคนนี้ ไปตรวจชันพิสูจน์ศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ปรากฏว่าผลตรวจจากสถาบันนิติเวชนะคะ บอกว่าฝรั่งคนนี้ถูกตีด้วยของแข็งอย่างแรงเลยนะคะ ซึ่งกะโหลงกะโหลกนี่ยุบ และฟันธงว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม เจ้าหน้าที่เขาก็เก่งมากๆเลยนะคะ รวบรวมหลักฐานแล้วก็จับผู้ต้องสงสัยก็คือภรรยาของฝรั่งคนนี้ พร้อมทั้งลูกจ้างอีกสองคนนะคะ ซึ่งลูกจ้างสองคนนั้นก็ทำสวนเป็นสามีภรรยากันทั้งหมดนะคะ เมื่อจำนนต่อหลักฐานก็ได้ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าตัวเองน่ะเป็นคนทำ โดยใช้ของแข็งทุบบริเวณท้ายทอยของฝรั่งตอนที่ฝรั่งกำลังนอนหลับ ก็มีการทุบซ้ำๆหลายๆ ครั้งนะคะ จนฝรั่งเสียชีวิตนะคะ ถือว่าเป็นคดีที่อุกอาจแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศไทยมากๆ ซึ่งภรรยาของฝรั่งนะคะ มีอายุเพียง 45 ปีแค่นั้นเอง ส่วนลูกจ้างสองคนนะคะ เป็นลูกจ้างทำงานที่ไร่ ชื่อนายทองใบนะคะ อายุ 43 ปี แล้วก็มีภรรยานะคะ ก็อายุ 50 ปีนะคะ ชื่อนางเนาวรัตน์นะคะ ร่วมในขบวนการนี้ แรงจูงใจที่ทำนะคะ ก็เพราะว่าหวังจะฮุบสมบัติของฝรั่งนะคะ มูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ก็ดูเรื่องราวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์กันนะคะ ผลของกรรมทุกวันนี้นะคะ ยุติธรรมเสมอ เราทำอะไรไว้ เราก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ยิ่งทำกับคนที่เขามีบุญคุณกับเรา สามีฝรั่งให้ข้าวให้น้ำให้เงินเราใช้นะคะ แต่เราไปคิดทำร้ายเขาแบบนี้ก็สมควรแล้วนะคะ ที่จะต้องมารับใช้กรรมอย่างสาสม